สวัสดีครับมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วนี่บ่สถานที่ที่เฮาสิทำการแสดงมื้อแลง ปทุมธานีพี่น้องอยู่ในโรงเรียนครับ เป็นโรงเรียนวัดนาวังโอ้นาวงนาวงขอโทษขออภัยหลายๆเออหาหม่องรับหม่องนอนตัวเฮาบัดนี้นี่ศาลาเนี่ย ศาลาน้อยนี่ล่ะเฮา คอยคอยจองศาลาดำๆนี่เด้อ <laughs> หลังแรกนี่ นอนได้ผูกเปลได้เลย ผูกทั้งศาลานั่น ปาดแต่สถานที่มันนี่พี่น้องเลยสนามโรงเรียน นะครับ เพิ่นติดไฟประดับไว้แล้วครับนี่ ถามลุงรปภว่าเขาตั้งเวทีตรงไหนตรงนี้แหละเราว่า ตั้งเวทีตรงนี้แหละเมื่อแรง นะครับวัดนาวง โรงเรียนวัดนาวงนะครับ สถานที่จัดงานเมื่อแรงนะครับนี่ครับฮอดแล้วครับพี่น้องโอ้ มาฮอดก่อนหมู่เลยเพราะท่านเห็นไฟมาอยู่ด้วยนี่ ว่าสิออกไปหาซื้อน้ำซื้อในมา เพื่อซื้อขนมบ่ ซื้อขนม มันอยู่ใกล้ๆครับยังก็ได้นอนผ่านมาบ้างกัน ฟิวเจอร์รังสิตครับพี่น้องครับอยู่ใกล้กับฟิวเจอร์รังสิต
เฮ้ยผมมาอยู่นี่นะ
แถวนี้บ่
แม่นครับฝึกงาน
วัดนาวัง
มาฝึกงาน
นาวง
เรื่องว่าจังหวะเอาไว้ว่าผมคุ้นชื่อวัดนี่ผมมาเฮ็ดงานนี่
นี่ผูกเปียอยู่นะมัน
อาบูนะบู
คอยไปซื้อมากันนี่โอ้ยสนอก สองร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มายังก็
บางตะลิ่งปิง
มายงชิด สุกแล้วสุกจนเทียไหม กินกับเขาก็ได้เลยเนี่ยปลาม่วงสุกเลยนี่ เอานอนน้ำหมดเลยละเฮ้ามานี่ ขออนุญาตพักเศร้าน้ำในเด้อ ครูบาอาจารย์เลย นี่ไปสิผูกเปียนี่ผูกนี่มานี่ต้นไม้นี่ผูกมานี่ก็ได้ต้นนี้
ผมมาสิไปนอนเด้อกัน
ผมเบิดมือเลยนี่ <laughs> ขึ้นไปตัว
หาเอาเมียกู
ไปสิขึ้นไปนอนเทิงอาคารก็ขึ้นไป หรือผุ่นศาลาหนึ่งผุ่นห่มดีขนาดเลยผุ่นร่มรื่นเย็นดี จะหน่อยอัน รถบัสรถอันนี้มากก็สิมาบึมบัมบึมบัมอยู่นี่ละ หนวกหูหนวกหางอีกแล้ว
แม่น
พูดแล้วมองเขาสิไปขอยว่าผมผมหมดละเขาไปเถอะ
ชิงนอน ชิงนอนก่อน
นี่เลยปลูกเปรนี่ต้นไม้มาใส่ ผมเบิดมือนี่
แม่นบ่บู
เอ้ยต้นหมากยังนี่ ต้นหมากกระท้อนบ่นี่
แม่นครับ
นี่หมากกระท้อนนี่นี่
แม่นแม่นแม่นครับ
นอนใต้ต้นหมากกระท้อน เอาปลูก
กูเหมือนกูต้อง
หมอนึงก็ผูกนี่มานี่ หมอนี่ผูกนี่ไปหันหมอนี่ผูกนี่มาต้นไม้ นี่ล่ะหมองนอนหมองพักหมองเศร้าพี่น้องเอ้ย หมอลำเฮาก็ไปจังซี่ล่ะมาจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้า มื้อนี้เดี๋ยวสิไปหาซื้อขนมซื้อน้ำ มาเฮ็ด ตามเจตนารมณ์ว่าสิแจกทีมงานวันเกิด จานลอยเมื่อวานนี้นะครับมัน
แต่งตัวแต่งสั้นสั้นนะควัดก็เขียว
ใส่ซี่เปื่อยซะ
โอ้ย ไม่ขี้เกียจไม่อยากกินขนมมีกัน
แทงซี่เปื่อยไปหาแจกขนมได้วะ
ไม่อยากกินขนมเลยเนาะ โอ้ย
แทงซี่เปื่อย
ขึ้นไปสั่น
แทงซี่เปื่อยไปหาโซอันแจกขนม
เป็นมาใช่
มันนี่อาซาติ มานินมังกร เอาไปว่ากูเลยเล่นเป็นสองตัวในเรื่องนี้ ตัวละหานาทีตัวละบอดอันห้วยบ่พอหานาทีเลยตัวละตัวละนาที เป็นมากกับประมาณนาทีหนึ่ง
ที่เผลอพวกเขาไป
สี่เปื่อยกับนาทีหนึ่ง
ไปเรียน
เรียนออก
อาชีพไปยกเว้นไว้ก่อน
เจ้าของแต่งเองหรอกว่าเรื่องนี้ แต่งเองเรียนเอง แน่นอนวะ
เป็นได้ไหม
จักเสียใจจักมือละผู้ใหญ่บ้านเสียเปลี่ยนอีกแล้วนี่ แต่ลงเรื่องนึงเรียนบ่ว่าสามงานด้วยเงือดไหล ตายแล้วปวดประสาทไปแล้วข่อยจักสิแต่งเรื่องใดมา บักซี่เปื่อยว่าติ ที่แรกว่าบอกว่าเป็นโดเรมอนบ่ได้บ่ว่าให้มันเป็นนั่น สินสมุทรสุดสาครยังมีด้วยให้มันเป็นโดเรมอนบ่ได้
นี่กูตัวเบิ่ง
กินข้าว กินน้ำไป ทีมงานเฮา อันตัวเฮาจอดซื้อหมูปิ้งก็บ่จอดนะบ่ลงน้ำเฮาเว้ย
โอ้ยว่าเหมือนว่าลุงไปซื้อหยังน่ะ
ซื้อหมูปิ้งนี่แม่นอยู่ใกล้ๆนี่แม่นว่างั้นนี่แม่ นี่อยู่ทางหน้านี่ก็มีนี่
ข่อยบ่ฮู้เนาะ
นี่ย่างไปนี่ก็เห็นนี่ร้านหมูปิ้งนี่
นายจัน
ข่อยอัน จอดแล้วหมู่เจ้าพากันนอนเนาะ หมูปิ้งบ่สู้เด็กๆสู้หมูปิ้งไหมเขาถามอยู่มิดซีรีเนาะ
โอ้ยจับมือนอนนอนแล้ว
ได้ยินแต่อันนึงว่าซั่นว่าเออบ่เขาบ่ว่าซั่นดอกว่า
ไปแล้วเลย ไปแล้ว
สู้หมูปิ้งบ่สู้เด็กๆก็หมูปิ้งไหม ว่าซั่นว่าเออเอาว่าบ่เป็นหยังซั่นดอก
เขาตัวอยู่เลยก็มาเอาอยู่ตอน
สถานที่กว้างๆพี่น้องครับมื้อนี้ ไปแต่มีขึ้นมีอันนี้อยู่ดอกมื้อนี้ไปแต่ไลฟ์สดได้อยู่ดอกทีมงานมาฮอดเขาสิไลฟ์สดสนั่นแหละแต่ว่าอาจารย์ร้อยกัด มาฮอดขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนครับ ว่าสิไลฟ์สดมันก็ยังแต่เช้าอยู่ นะครับขณะนี้เวลาประมาณ แปดโมง นะครับแปดโมงนิดๆนะครับ สถานที่กว้างเลยครับพี่น้องเป็นงานงานเจ้าภาพเนาะมื้อแลงเนาะนี่ครับ สังเกตเบิ่งไฟประดับเพิ่นเอาลงไว้เบิดแล้วนะครับ เป็นงานอ่า น่าจะเป็นงานส่วนส่วน ส่วนตัวป่ะเป็นงานเจ้าภาพส่วนตัวเนาะ ไฟประดับเพิ่นติดไว้เบิดแล้วพี่น้องนี่นะครับนี่ เดินบ่กว้างเลยแต่ว่าทีมงานเฮาบ่ทันฮอดจักคันครับ มาฮอดแต่เฮา สามหนุ่มสามมุมนี่แหละนะครับ เครื่องปั่นไฟโอ้เครื่องปั่นไฟเอาไว้ใส่อันไฟอันประดับ นะครับ มันยังเศร้าอยู่ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ บ่ทันเห็นผู้ใด นะครับเห็นแต่ลุงยามว่างั้น ก็เลยถามเราแล้วว่าเขาจะตั้งเวทีโซนนี้ล่ะน่าจะหันหน้ามาทางพี่บ่ นะครับน่าจะตั้งหันหลังใส่อาคารหันหน้ามาทางพี่นะครับ เพราะตั้งผลเป็นอาคารเรียนใหญ่นะครับ อาจจะตั้งเวเวทีไปทางโกประตูฟุตบอล แล้วหันหน้ามาทางนี้นะครับทางนี้จะเป็นหลังเวทีนะครับ ทีมงานเขาก็สิจอดรถเจ้าหน้าที่อาจจะถูกต้องอยู่ นะครับหกล้อสิบล้อ นะครับหรือจะเอาไปในเดินโรงเรียนกว้างอยู่ดอกพี่น้องครับมื้อนี้กว้างกว้าง นะครับสถานที่กว้างขวางดี นะครับเนาะ สถานที่กว้างขวางดีวันนี้ เดี๋ยวพาเด็กน้อยออกไปซื้อเขากันสัน ให้เขาผูกเปียผูกหยังแล้วออกไปซื้อเขามากินก่อนตั้งสินอนเสียบนะ พอดีเราสิไปซื้อขนมนำ ซื้อขนมมาไว้เฮ็ดอ่าแจกวันเกิด <laughs> หมู่บ้านนี้มันบ่ทัน หมู่บ้านมันชุลมุนหลาย นะครับก็เลยสิขออนุญาตเอามือเป็นมือนี้แทน นะครับเนาะ ไป ออกไปซื้อข้าวซื้อน้ำมากินไป เห็นหมองอยู่หมองเศร้าหรอปะ ได้ปะซื้อหมูปิ้ง กิน
ยังไม่อยากอยู่
เขาต้องกินข้าวก่อนจังนอน ตื่นขึ้นมามันสิหิว ไป ไปซื้อหมูปิ้ง สิไปซื้อขนมนำพอดีละ ซื้อขนมปิดซื้อขนมมานี่มาเฮ็ดอันใส่ถุง เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้นะครับมาฮอดแล้วนะครับสามหนุ่มสามมุมนะครับเนาะโอเคคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี้นะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ